เจริญพร วันนี้ ธรรมะรับอรุณ ซึ่ง ทดลองออกอากาศในเพจของวัดธรรมวิเชียร แล้วก็ เฟซบุ๊กของพระรณชัยและนันชโยเจ้าวาดวัดธรรมวิเชียร ก็ จะได้เห็นถึง ธรรมะที่สบายๆรับอรุณ ในเช้าวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่ง วันนี้ปกติจะออกรายการของ ช่องของธรรมะเป็นทีม ซึ่งโดย พระอาจารย์ดอกเตอร์วิสิต แล้วก็ท่านพระครูโสพลปริยัติ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสิงห์ วัดสิงห์วรวิหาร ที่จังหวัดเชียงใหม่ ขณะนี้อยู่ที่ วัดธรรมวิเชียรอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่ง ก็ ในกิจกรรมของวัดธรรมวิเชียรก็ทำ กิจกรรมโดย ทำวัดสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นนะแล้วก็ พระอาจารย์ก็ได้แนะนำธรรมะ สั้นๆนะใน การ ปฏิบัติกิจวัตรกิจกรรมของพระภิกษุนะและสามเณร แล้วก็อุบาสกอุบาสิกาที่อยู่ทางบ้าน ก็ถือว่าเป็นการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ เผยแผ่พระพุทธศาสนา ในวัด ป่าวัดดอยแห่ที่มาอยู่ที่เชียงดาวนี่ก็ ครบรอบสี่ปีแล้ว ได้ มีโครงการหลักของวัดก็คือโครงการบวชพระทุกเดือนนะ นี่ก็ทำมาทุกเดือนตั้งแต่ เข้ามาเป็น เจ้าวาดเนี่ยวันแรกเดือนแรกก็จัดอุปสมบทนะบวชเลยทีเดียว ไม่ได้หยุดหย่อนเลยไม่ได้หยุดจากการ เรียกว่ารวมพระสร้างพระแท้สร้างคนดี สร้างวัดให้เป็นวัดไปพร้อมกันเลย วัดนี้ก็ อายุก็สี่ปีละสี่ขวบแล้วถ้าเป็นเด็ก ซึ่งอยู่ในวัย กำลังเรียนรู้ กำลังที่จะเติบโต โดยตัวหลวงพี่เองหรือเจ้าวาดเนี่ยก็ บวชจากวัดธรรมกายนะ บวช มาพรรษาแรกๆเนี่ย เข้าโครงการอบรมพระนวกะ เสร็จเนี่ยพรรษาสองนั่นเองเนี่ย หลวงพ่อนั่นก็ ส่ง ไปเป็นหัวหน้าศูนย์เลย <laughs> เรียกว่า เรียกว่าพายฝึกให้ทำหน้าที่เลยในการเผยแผ่ตอนนั้นอายุสองพรรษาเองพรรษาสอง เจ้านวกะร้อนๆก็ไปเลย ไปอยู่จังหวัดสกลนครกัน สี่ปีห้าปีมั้ง สกลนครเสร็จก็ ไปอยู่ที่ สุพรรณบุรีนะอนุสรณ์สถานพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวง หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะ หรือ พระมงคลเทพมุนีสัจจันทโรนะซึ่งก็ สถานที่อย่างนั้นก็ได้ เรียกว่าได้มีรูปปั้น ทองคำของท่านเนี่ย แล้วก็เป็นบ้านเกิด ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ที่ เริ่มต้นนะเป็นสถานที่ที่เป็นอนุสรณ์สถาน ในการที่จะได้นำ เอ่อเรียกว่าคนที่มี ศรัทธา คนที่เป็นลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็จะได้ไป สักการะได้ไปได้ กราบไหว้ท่านนะ ก็เพราะท่านเป็น บุคคลไม่ธรรมดา ลูกศิษย์ลูกหา ก็ได้ ร่วมกันนะร่วมกันหล่อท่านด้วยทองคำ เป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดาฉะนั้นการที่ หลวงพ่อท่านฝึกนะให้ พระลูกพระลูกเณรเนี่ย พระหนุ่มเณรน้อยเนี่ย ได้ฝึกฝน อบรมตนนะตาม แนวทางของวิชาธรรมกายหรือ ตาม มหาปูชนียาจารย์คือหลวงปู่ วัดปากน้ำนี่แหละ ปฏิปทาของท่านก็เป็นที่ รู้จักกันดี ฉะนั้น อาตมามาอยู่ที่เชียงดาววัดธรรมวิเชียรเนี่ยก็ ต้องบอกว่า โดยมีคุณพ่อพลโทวิเชียรวิชุวรชาติ ได้ไปอาราธนานิมนต์ อาตมากับพระเพื่อนนะหรือพระอาจารย์สกุลประสาทนิโยซึ่งพรรษาเดียวกันนี่แหละ บวชพร้อมกันนี่แหละ ได้มา เรียกว่าเป็นเจ้าวาดดูแลแล้วก็อาจารย์สกุลก็เป็นผู้ช่วยเจ้าวาด ทำงานร่วมกัน สร้างพระ สร้างคนดีที่เชียงดาว ซึ่งเริ่มต้นก็ บวชเลย <laughs> จัดบวชเลยคนบวชคนแรกเนี่ยมงคลมณีสงฆ์เนี่ยแหละโยม บาวนี่แหละนะ ก็เป็น เรียกว่า เป็นพระเป็นประธาน รุ่นด้วยนะ ประธานรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นหนึ่ง รุ่นเสยไม่แสกรุ่นแรกวัดธรรมวิเชียรเนี่ย แล้วก็ ก็ยังมาทำกิจกรรม อะไรอย่าง หลังจากนั้นนั่นก็ไปชวนคนมาบวชนะหลังจากที่บวชตัวเอง บวชแล้วก็สุขภาพแข็งแรงดี ก็ไปนำพาคนมาบวชลูกลูกหลานหลานญาติพี่น้องเนี่ย ก็เป็นหน้าที่น่าชื่นชมนะหัวใจก็ร้อนนู่นนะอยู่สงขลานู่นนะ นะเป็นธรรมทายาทคนแรก เป็นเรียกว่าเป็นต้นบุญ เป็นต้นแบบ ก็โดยมีโยม เนี่ยเรียกว่า เทพธิดาข้างกาย โยมจิดาภา ซึ่งหลังจากนั้นโยมจิดาภาก็ไปนำ ลูกชายมาบวช ตั้งสองสามท่านนะทุกวันนี้ลูกชายก็ยังบวชอยู่นะ ลูกชายก็ยังเป็นตอนนี้ได้ ส่งไปที่ อำเภอปาย ไปเป็นเจ้าวาด <laughs> ไปเป็นเจ้าวาดดูแล เรียกว่าแถว ตะเข็บชายแดนเลยนะนะแม่ฮ่องสอนนู่นนะ อำเภอปายแต่ก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลย ก็ต้องขอบคุณโมทนาก็เป็นต้นบุญต้นแบบให้แล้วก็ ทุกครั้งที่ โยมจิรภามาเนี่ยก็จะเป็นประธาน เรียกว่าจัดบวช โยมจิรภาก็ไปนำพา ญาติกัลยาณมิตร มาทุกครั้งแหละมาทุกทุกเดือนเลยนะมาจากสงขลาเนี่ยต้องเดินทางมาสองวัน เราจะถึงเชียงดาวเนี่ย บวชเสร็จก็กลับ <laughs> เออตัวท่านเองก็มีคุณแม่ที่เป็นแม่ชีก็ดูแลอยู่ เออเป็น เรื่องที่น่า อนุโมทนานะ ความห้าวหาญความ ศรัทธาในของพระเดชพระคุณหลวงปู่นี่มีอย่างสูงส่งเลยต้องยอมรับ โยมมงคลเนี่ย มณีสงฆ์เนี่ยหรือโยมบาวเนี่ย สุขภาพก็ไม่ได้ดีแต่หัวใจนี่เกินร้อยนะ นะ ขา อาจจะเดินไม่แข็งแรงแต่หัวใจนี่มาถึงเชียงดาวได้ทุกเดือน ก็เลยเป็น ที่เลื่องลือนะเป็นที่ น่าชื่นชมว่า ท่านก็ไปสามารถไปชักชวนคนมาบวช ถึงจะได้อยู่ไม่ได้ครบไม่ได้นานไม่ได้อะไรแต่ก็บาง บางคนก็เปลี่ยนไปเลยนะ จากคน ธรรมเรเทเมาก็เปลี่ยนเป็นคนดีนะเป็นเป็น พระที่ฝึกฝนอบรมตนได้อย่างอัศจรรย์ทีเดียว ก็ด้วยบารมีของท่านพระเดชพระคุณหลวงปู่นี่แหละ แล้วก็ความ ตั้งใจดีของทั้งสองท่านนะโยมจิดาภากับโยมมงคลมณีสงฆ์ ที่ ร่วมกัน ทำหน้าที่ พาคนมาบวช เป็นเจ้าภาพบวช มาเป็นแม่ครัว ดูแลอาหาร เป็นเจ้าภาพด้วยเป็น แม่ครัวด้วย เป็นสารถีแก้วเป็น เป็นทุกอย่างเลยนะเป็นเจ้าภาพเป็นคน เรียกว่าทำหน้าที่ ของยอดกัลยาณมิตรจริงๆนะต้องยอมรับว่า โยมจิดาภาโยมมงคลเนี่ย เป็นแฟนพันธุ์แท้ของวัดธรรมวิเชียรเริ่มต้นเลย แล้วก็ได้ ทำงาน พระศาสนาเผยแผ่กัน ไม่ว่านะก็บุญก็ไม่เคยตกนะต้นเดือนเนี่ยมาที่วัดธรรมกาย ก็ไม่เคยขาดเหมือนกัน ก็ต้องต้องบอกว่าการที่ จะมีใครสักคนหนึ่งนะที่ มีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาอย่างแนบแน่นอย่างเหนียวแน่น มันต้องใช้เวลานะเพราะว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันยากเหลือเกิน นะยากขนาดไหน นะ ก็ อาตมาเองก็เพิ่งได้ไปกราบ หลวงพ่อทัตตชีโวนะ ท่านก็ เมตตาอย่างสูงเลยทีเดียวนะได้ถ่ายทอด ธรรมะปฏิบัตินะหรือการนำ หลักของความดีสากลเนี่ย ความสะอาดความมีระเบียบความสุภาพตรงต่อเวลาและก็สมาธิเนี่ย ไปสู่ สาธุชนคนทั่วไปหรือผู้ที่มีใจรักในพระพุทธศาสนาเนี่ย หลวงพ่อท่านได้เอาธรรมะในพระไตรปิฎกเนี่ยในพระสูตรต่างๆเนี่ยเอามาแยกย่อยย่อยจนเป็นมัน เรียกว่าย่อยย่อยย่อยให้เราได้เหมือนให้ รับประทาน ได้ง่ายๆอ่ะ เอาไปปฏิบัติได้ก็ง่ายเลย เนี่ยวัดธรรมวิเชียรก็ถึง ยังได้ นำแนวทางของหลวงพ่อเนี่ย มาปฏิบัติเพราะว่าวันแรกที่เราได้มาที่ WatDMC ก็ได้ไปกราบท่าน ท่านก็เมตตา นำพระไตรปิฎกมาอ่านให้ฟังเลยแล้วก็มาย่อย ท่านก็ทำแล้วก็อธิบายให้เราเข้าใจว่า ไอ้เนี่ยมันคืออะไรในธรรมะของพระไตรปิฎกเนี่ยในหลักของการที่เราจะได้แก้วิกฤตใน โลกปัจจุบันนี้ เนื่องจากว่า เรื่องภัยธรรมชาตินะเห็นไหมสังเกตไหมเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ย มีเหตุนะมันมีเหตุทั้งนั้นแหละนะ แต่เหตุอะไรเหตุที่เป็น ทำทำให้โลกนั้นตกต่ำเพราะศีลธรรมมันตกต่ำก็ต้องใช้ หลักการของพระพุทธศาสนา ก็คือ อย่างที่เราทำเราเห็นเห็นเนี่ยที่หลวงพ่อท่านหนึ่ง จัดบวชพระ จัดทำบุญมหาสังฆทานเห็นไหม จัดตักบาตร ถวาย สังฆทานภาคใต้เนี่ย เป็นเวลายี่สิบกว่าปีนะ เออแต่อาจจะสื่ออาจจะไม่ได้ออกนะแต่ว่าการทำอย่างนี้หรือการอนุโมทนา มุทิตากับมหาปริญญา ปริญญาธรรมเก้าประโยคทุกเดือนสิงหาเนี่ย วันสมาธิโลกเนี่ย ก็จะทำอย่างนี้มาก็เป็นเวลา โอ้โหน่าจะสามสิบสี่สิบปีนะ สิ่งที่ ทั้ง หลวงพ่อท่านทำ โดย ส่งเสริม การปริยัติงานปริยัติหรือการศึกษาพระบาลี ซึ่งเป็น คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่อยู่ในพระไตรปิฎก แล้วก็ใช้ภาษาบาลีซึ่งเป็นภาษาชาวบ้านนี่แหละที่มันง่ายนะสมัยพระพุทธกาลเนี่ย ที่เขาใช้ภาษาบาลีเพราะว่าบาลีนี่ง่ายเป็นภาษาชาวบ้าน ที่เรียนรู้ดูแลอยู่แล้ว ฉะนั้นการที่ วัดธรรมวิเชียร ซึ่งถ้าว่าไปแล้วก็คือ เป็น เรียกว่า เลียนแบบ ถึงจะได้เป็นสิ่งเล็กๆแล้วว่า ฝุ่นฝอย ของวัดพระธรรมกายก็ยังดียัง ก็ยังติดแข้งติดขาหนึ่งการจัดบวชที่เราทำทุกเดือนเรามีโครงการบวชพระทุกเดือน แล้วก็บวชอุบาสิกาอุบาสกอุบาสิกาแล้วก็อบรมเยาวชน เด็กนักเรียนที่อยู่ในอำเภอเชียงดาวซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็น ชนเผ่ามีทั้งหมดสิบสองชนเผ่า ที่ จะว่าไปแล้วก็คือ เขาอยู่บนดอยเขาก็บางทีไม่ได้รับโอกาสหรือบางท่านก็ มี นับถือศาสนาอื่น ก็หลายศาสนาเนี่ยอยู่ เราก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยกันเผยแผ่ก็ ไปช่วยกัน เรียกว่า แนะนำนะแล้วก็อบรมนะ เยาวชนนะเหล่านี้นะ ให้เป็นคนดี ก็โดย โรงเรียนมัธยม อำเภอเชียงดาว ที่ ท่านผอ.ก็ได้นิมนต์ คนพันห้าร้อยกว่าคน อยู่ในระดับมัธยมม หนึ่งถึงม หก ก็ ทางวัดธรรมวิเชียรก็ได้เป็นไปอบรมนะในคณะ พระภิกษุแล้วก็สามเณร ไปช่วยกันเรียกว่าสอนหลักการหลักความดีอยู่จีไฟ ให้เขาได้มีความสะอาดนะทำความสะอาดยังไง เขาก็ตกใจเหมือนกันนะท่านผอ.ท่านบอกว่าเออมึงเห็นนะพระเนี่ยมา สอนจับไม้กวาดยังไงกวาดยังไงเช็ดยังไงถูยังไงทำผ้าหมาดยังไง หัดห้องน้ำขัดยังไงล้างยังไงให้ห้องน้ำสะอาด ให้ห้องน้ำเป็น สถานที่ที่ว่า ใครเข้าไปก็เหมือนประดุจเป็นคนแรกเสมอ อันนี้คือ สิ่งที่ ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำท่านสอนมา อาตมาก็มาถ่ายทอดนะให้กับเด็กเยาวชนให้กับพระภิกษุและสามเณรนะทุกคนได้ ปฏิบัติอย่างนี้ นะแล้วก็นำไปเผยแผ่ถ่ายทอดต่อ นะ อาจจะยังไม่ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรก็แต่เพียงแต่ว่าเราก็เริ่มนะสร้างให้เขาได้มี การพึ่งพาตัวเองได้การได้อยู่ ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านนะหรือ อย่างน้อยก็ช่วยเหลือตัวเองแหละนะให้ให้รู้รู้จักตนเองนะรู้ดูแลตัวเองได้ มันก็เป็นสิ่งที่ วัดธรรมวิเชียรได้ทำมาโดยตลอด ก็เจตนารมณ์เดียวกันกับคุณพ่อพลโทวิเชียร วิชุวรชาติที่ท่าน มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะแล้วก็ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะความตั้งใจของคุณพ่อเนี่ย ที่จะเดินเรียกว่าสร้างคนให้เป็นคนดีสร้างพระให้เป็นพระแท้เนี่ย ท่านก็ทำของท่านตั้งแต่ตอนนี้อายุเก้าสิบแล้วนะ เจตนารมณ์นี้ก็ยังอยู่ของท่านอยู่ เออเมื่อวันซืนนี้ได้นั่งคุยกันเออท่านพ่อก็คุณพ่อก็ยัง เข้มแข็งดียังมี สติสัมปชัญญะสมบูรณ์ครบถ้วนนะแล้วก็ได้พูดถึงเจตนารมณ์นะ ว่าจะ ทำหน้าที่ในการ ช่วยกัน สร้างคนให้เป็นคนดีนะ ก็ตามเจตนารมณ์ซึ่งเราก็ตรงกันนะตรงกับ อาตมาและคณะสงฆ์นะแล้วก็ เจตนารมณ์ของคุณโยมพ่อพลโทวิเชียรและครอบครัวนะที่ จะทำสร้างวัดให้เป็นวัดที่สัปปายะให้ดูสะอาดสะอ้านนะแล้วก็เป็นสถานที่ที่ เหมาะใครไปใครมาเนี่ยเมื่อวานนี้หลวงพ่อ รองเจ้าหน้าอำเภอนะท่านก็มาเยี่ยมนะท่านมา มาที่วัดนะแล้วก็คณะสงฆ์อีกประมาณ สามสี่ รูปนะ พระผู้ใหญ่ท่านมาเออวัดนี้สะอาดดีเนาะวัดดูจัดเป็นระบบระเบียบงดงามก็ต้องบอกว่า มาจาก ความตั้งใจดีของคุณพ่อนะพลโทวิเชียรวิชุวรชาติแล้วก็ ครอบครัวนะมีโยมพี่อุโยม อยากกัลยาณมิตรนะที่เป็น เพื่อนกันกับคุณพ่อเนี่ยนะที่ช่วยสนับสนุน แล้วก็ก็ทำให้วัดเนี่ยเป็นที่รู้จักในอำเภอเชียงดาวแล้วล่ะ แล้วก็ หลวงพ่อท่านก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะมามาเยี่ยมมาเที่ยวอะไรอย่างนี้ คณะสงฆ์ก็เป็นที่รู้จักแล้วอ่า อ่า นี่ก็วันนี้ก็เลยทดลอง อ่าเพื่อที่จะได้ รายการธรรมะรับอรุณของ ธรรมะเป็นทีมที่ จะ ออกรายการมาทุกวันพุธนะ ทุกวันพุธ ทุกวันพุธก็พุธเว้นพุธ ก็จะมีรายการธรรมะรับอรุณ ซึ่งวันนี้ก็ เกิด ขัดข้องนิดหน่อยก็เลยเอามาออกรายการของวัดธรรมวิเชียร ลองดูว่าเพจนี้ยังไงใช้ได้ไหม แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยก็ ก็จะทำให้งานของพระพุทธศาสนา แล้วก็ในการ เผยแผ่ ในการ อบรมบ่มเพาะสันติศึกษาสันติภายในหรือสมาธิภายใน ให้กับ พระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาและก็เยาวชน คนในชุมชนนี่แหละให้ ให้ทั้งเก่งด้วยดีด้วยนะเก่งด้วยดีด้วยเพราะเรา ไม่ได้ บางทีสอนให้เป็นคนเก่งอย่างเดียวนะก็แต่ไม่มีคุณคุณธรรมความดีเนี่ย ก็เป็นอันตรายเหมือนกันนะเป็นอันตรายเหมือนกันนะแล้วอย่างที่เราที่เห็นว่า ตอนนี้ในสังคมเราหรือในประเทศเราเนี่ย มีแต่คนเก่งนะคนเก่งนี่เยอะเต็มไปหมดนะแต่คนดีนี่หา หาหาน้อยนะหรือถ้าเป็นคนเก่งแล้วโดยที่เขาแยกไม่ออกว่าอะไรดีอะไรชั่วนะ อะไร เป็นความดีอะไรเป็นความชั่วคือแยกแยะไม่ได้ อ่านะ ก็ก็ได้ แนวคิดแนวทางหรือการ อบรมจากหลวงพ่อว่าอ๋อเขาไม่แยกไม่ออกเพราะว่าหนึ่ง เขาไม่ได้มี การทำความสะอาดสองไม่ได้มีการจัดระเบียบสามไม่ได้มี การ ความสุภาพนะความสุภาพมันมาจากเนี่ยพอจัดระเบียบได้ จัดทำความสะอาดได้จัดระเบียบได้มันก็จะมีความสุภาพเพราะว่ามันมีความโล่งโปร่งนะ พอจัดระเบียบได้เสร็จแล้วก็ทำให้เขามี เรียกว่าตรงต่อเวลามันมีสัจจะนั่นแหละถ้าถ้าเปรียบเป็นศีลก็ศีลข้อที่สี่ แล้วข้อสุดท้ายสมาธิก็คือจิตใจที่ตั้งมั่นนะก็มาจาก เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะเต็มร้อย นั่นน่ะคือไม่ไม่เสพสุราไม่ไม่ สูบบุหรี่ไม่ทำอะไรที่ของมึนเมาเนี่ยมันก็มีสมาธิจิตจิตมันก็ตั้งมั่นจิตก็เป็นสมาธิ นี่แหละคือหลักการเพราะว่าความดีสากลเนี่ยจริงก็คือศีลห้านั่นแหละ ที่ บางทีเรารับศีลเราก็รับแต่เฉพาะ <laughs> เป็นบาลีนะเราก็รับ ตอนนั้น ข้อที่หนึ่งข้อที่สองปาณาติปาตา อทินนาทานาแต่เราไม่ได้เอาไปปฏิบัติ แต่ว่า WatDMC นี้เราใช้การทำความสะอาดเพราะเราถ้าสะอาดแล้ว มันก็จะไม่มีการฆ่ามันก็ไม่ผิดศีลข้อที่หนึ่ง ถ้าเราจัดระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้านเนี่ย วัดสะอาดสะอ้านหรือบ้านเราสะอาดสะอ้านมองของหายก็รู้ดูก็เห็นดูก็งามตาพาสบายใจแล้วก็ไม่กระทบกระทั่งกัน ของสองสิ่งนี้อยู่ด้วยกันมันจะกระทบกัน ถ้าไม่กระทบกันหมายถึงว่าถ้าเราจัดเป็นระเบียบอยู่เล็กเลี้ยงโตเป็นระบบระเบียบ มันก็จะไม่กระทบกระทั่งกัน เหมือนมนุษย์นะอยู่ด้วยกันเนี่ยลองครอบครัวเนี่ยอยู่ตรงเหมือนลิ้นกับฟันเนี่ยเดี๋ยวก็กระทบกันแล้ว ไม่มากก็น้อยก็ต้องกระทบกันเป็นธรรมดา เช่นเดียวกันนะไม่สุภาพถ้าแต่งตัวสุภาพเรียบร้อยมันก็จะไม่เกิดการผิดศีลข้อที่สาม กาเม อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ เมื่อเราอยู่ที่ อะไรนะศีลข้อที่สี่ก็คือการตรงต่อเวลาเนี่ย คนเราถ้ามันไปไหนตรงต่อเวลาไปก่อนเวลาทำอะไรตรงต่อเวลาตรงไปตรงมามันก็จะไม่โกหก มันก็จะไม่ผิดศีลข้อที่สี่ รถมารถมาสายว่าอะไรโอ้รถติดเนี่ยบางทีก็อ้างไปอย่างนี้ แต่ถ้าเราไปก่อนไปให้ตรงเวลามันก็ไม่ไม่เป็นไร อันนี้คือ ศีล ห้าที่มาจาก ความดีสากลห้าประการซึ่งมนุษย์ทุกคนทำได้นะ นี่ก็วันนี้ก็ฝากไว้เป็น ข้อคิดนะเป็นกินกะธรรมเล็กๆน้อยๆก็ขอโอกาสนี้นะเนี่ยที่ วันนี้ก็ได้มาไลฟ์สด เพื่อ แทนธรรมธรรมะรับอรุณ <laughs> เป็นธรรมะสบายๆปกิณกะธรรมนะเล่าไปเล่ามานะก็ขออนุโมทนากับทุกท่านก็ ขอขอบคุณที่ได้ติดตามแล้วก็ ขอบุญนี้ ในการฟังธรรมนะในการได้ฟังธรรมะรับอรุณวันนี้จงเป็นพลวะปัจจัยท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ให้มีความสะอาดความมีระเบียบความสุภาพตรงต่อเวลาและก็สมาธิให้เข้าถึงธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใกล้กันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร